เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอาในเรื่องของแนวทางการเปิดเรียนและปิดภาคเรียนและแนวทางการนับเวลาเรียนการสอนชดเชยการอนุมัติจบการศึกษาในปี 2563 ของสถานศึกษาในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาพูดคุยกันนะครับครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารหรืออยากจะเรียนรู้กับเรานะครับวันนี้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้กับเราได้ในทุกๆวันนะครับเพียงแต่ท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับทางช่องสนุกเรียนรู้สำหรับในเรื่องนี้เนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่ว1658ลงวันที่8มิถุนายน 2563 นะครับเป็นการแจ้งแนวทางการเปิดปิดภาคเรียนการนับเวลาเรียนการสอนชดเชยการอนุมัติจบการศึกษาในปีการศึกษา 2563 ของสถานศึกษาในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในรายละเอียดเรื่องนี้เนี่ยตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับได้แจ้งกระทรวงศึกษาธิการในเรื่องของการเปิดเรียนในวันที่1กรกฎาคมนะครับและสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยได้แจ้งแนวทางการเปิดปิดภาคเรียนปีการศึกษา 2563 ก็คือภาคเรียนที่1เนี่ยเปิดเรียนในวันที่1กรกฎาคม 63 ปิดเรียนในวันที่14พฤศจิกายน 63 ภาคเรียนที่2เปิดเรียนวันที่1ธันวาคม 63 ปิดภาคเรียนวันที่10เมษายน 64 นะครับตรงนี้เนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ได้รับแจ้งนะครับจากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานตรงนี้นะครับจึงขอความร่วมมือให้จังหวัดเนี่ยแจ้งไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองพัทยาที่จัดการศึกษาในระดับปฐมวัยอนุบาลและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยให้ดำเนินการดังนี้นะครับ1ก็คือ เปิดและปิดเรียน ให้สถานศึกษาเนี่ยดำเนินการตามแนวทางการเปิดและปิดเรียนในปีการศึกษา 63 ตามที่กระทรวงศึกษาธิการได้แจ้งดังกล่าวข้างต้นเนี่ยนะครับหรือสถานศึกษาพิจารณากำหนดวันปิดภาคเรียนเนี่ยตามความเหมาะสมสอดคล้องกับหลักสูตรของสถานศึกษาทั้งนี้เนี่ยต้องจัดให้มีการสอนชดเชยให้ครบตามโครงสร้างเวลาเรียนและหลักสูตรของแต่ละระดับและอนุมัติการจบการศึกษาภายในเวลาที่กำหนดนะครับ 2. การนับเวลาเรียนการสอนชดเชยการอนุมัติจบการศึกษาการออกเอกสารหลักฐานการศึกษาเนี่ยให้ดำเนินการตามหนังสือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่สท 4010/ว1529 ลงวันที่ 20 พฤษภาคม 2563 เป็นแนวปฏิบัตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปนะครับ สถานศึกษาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้งในระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยก็ให้ ใช้แนวทางปฏิบัติเดียวกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ได้กำหนดไว้นั่นเองนะครับ ครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ